จากนี้ก็ประมาณสองทุ่มโดยประมาณนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
ทางทีมงานเราจะทำการแสดงนะครับ
เพราะฉะนั้นแฟนๆพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเดินทางมาถึงแล้วอย่าโอเอลังเลใจ
พี่น้องมื้อนี้
ครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลย
ผู้จัดการมะเดี่ยวเพิ่นสิเช็คเสียงเช็ค
ความสุขความสนุกสนานความสุนทรีบนเวทีแห่งนี้สิยึดยืนความสนุกสนานให้กับพี่น้องในมวลสื่อกันครับมือนี้พี่น้องผู้ใดที่บ่สามารถสิมาเบิ่งได้ก็ติดตามไลฟ์สดกลุ่มปิด
sound ค่ะพี่น้อง เต้ยรอคน
ครับ
ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คืนคืนละแปดแปดบาทครับกันอยู่บ้านอยู่ช่องกับมืออื่นกับมือฮื้อเข้าใจครับว่ามือฮื้อป่ะ
เริ่มทยอยเข้ามาแล้วค่ะพี่น้อง ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
มือกับมือทัดไปจากมืออื่นเนาะจ้า
เออ
เออ
ฉลาดอยู่
มืออื่นอยู่ใส่นี่หัวจะไป
มือละละโป่งสเก็ตนี่ละ
มันก็บ่ทันได้ดึกเนาะค่ะพี่น้องทันได้
นะครับเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ส่งคิวให้ด้วยนะครับพรุ่งนี้เล่นที่ไหน
เออ
นะครับขอบคุณเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับเจ๊ก้อยอีสานลำเพลิน
ครับ
ครับ
ลำเพื่อนหรือลำสิง
มือนี้นะครับลำเพลินลำเพลิน
ลำเพลินลำเพลิน
ทีมงานคุณภาพ
มากกว่าหมูเจ๊กอย
เย้
บอกกล้าหวังแต่บอกให้จางไปจากหัวใจหากเป็นไปบ่ได้จึงต้องหายหน้าไปพักหนึ่งวันนี้ไอ้หวนขึ้นมาตามคำสั่งของความคิดถึงอยากหูข่าวคนเคยซึ้งอยู่กับเขาเจ้าเป็นจังได้สำหรับอายที่หายไปทำใจทุกวันมองดูแล้วทุกการแม้แต่การลองมีฮักไหมอยากหาคนแทนที่เธอแต่ก็ทนฝืนทำบ่ไหวบทสรุปสุดท้ายแต่บ่มีใครก็ใจมีเธอเห็นเป้าหน้าเสือยิ้มให้ในเด้อแฟนเพิ่นแก้มเปิ้นเวินไว้เจ้าผู้แก้มเปิ้นเวินละกันเจ้าบ่ลาเอิญกะลองยิ้มให้สักคน รู้โตนคนคิดฮอดเจ้าแน่เด้อแค่มาเจอแฟนเจ้าคงบ่ว่าแค่มาเจอแฟนหูคงบ่ว่าขอพบหน้าแล้วไอ้สิลาเจ้าไปโดยดีบ่แม่นไอ้หาวิธีมาดึงเจ้าจากเขาดอกนะขอสิทธิ์ให้แน่ใจบ้างเดินสวนทางที่ลังเลลาขอบคุณสำหรับหางตาที่ส่งมายิ้มให้คนเธอเห็นเป้าหน้าเสือยิ้มให้แน่เด้อแฟนเพิ่นแก้มเปิ้นวันไว้เจ้าผู้แก้มเปิ้นวันละเจ้าบ่ลาเอิญกะลองยิ้มให้สักคนรู้ตนคนคิดฮอดเจ้าแน่เด้อแค่มาเจอแฟนเจ้าคงบ่ว่าแค่มาเจอแฟนหูคงบ่ว่าขอพบหน้าแล้วไอ้สิลาเจ้าไปโดยดีบ่แม่นไอ้หาวิธีมาดึงเจ้าจากเขาดอก ขอสิทธิ์ให้ได้ไปบ้างเดินสวนทางลีลาเวลาขอบคุณสำหรับหางตาที่ส่งมายิ้มให้คนเธอ
เอา
สวดสัว
ยกแล้วบ่เนี่ย
จบแล้วครับ
เอามาจิยกสั่นเลย
เอา
คน
ซ้ำนี่ละ
คนบ่เฮ้อ
เอาซ้ำนี่ละ
เอานี่ดิ
เห็นงานแน่ทีมงานแมวลาน่ะนะ
สงสัยสิได้ตั้งฉายาใหม่แล้วนะครับ
ฉายาบางเลยครับ
ศิลปินหนุ่มผู้โดดเดี่ยว
อืม
ผู้จัดการมะเดี่ยวแสนรัก
รับบ่ได้
อาละมาเพลงไหน
ห้ามบอกตลกว่าท่านได้พอจะแต่มันเหรียญมา
นี่หัวหัวมองนี่ล่ะหัวมองนี่ล่ะมานี่กันนะ
จ้า
โอ้ยว่ามันเคยเห็นอยู่เถอะนอนเนาะ
เห็นอยู่ไสล่ะค่ะ
อีหลาเป็นคนใส่ก็ลูก
เป็นคนเพชรบูรณ์จ้า
เป็นคนเพชรบูรณ์
จ้า
โอ้เสียหายจังหวัดเพิ่นเบิดเลย เป็นหยังจังบ่หาผู้งามๆมาในคนนี้แน่
กะงามปานนี้ล่ะจ้า
ว่ามันผู้นี้บ่แบกถุงปุ๋ยรอสลาข้างทางแหม่
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เว้าบาปมันหลาย
อันเคยเป็นหยังมาก่อนบ่เนี่ย
จ้า
เคยเป็นหยังมาก่อนแน่
เป็นหยังมาก่อนมาตี
เออ
ฟังค่ะ ผีบ้าค่ะ
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยจะแม่นเนาะก็คืออีดินเหรอวะ
ว่าหาแต่บอกพี่น้องเพิ่นกับหูพอแห้ง <laughs> ห้ามือ
คืออีดีเลย
คือมาได้ตีมดำถึงมื้อนี้
อุ้ย
อยู่บ้านมีคนดีตีหนู
ไว้ทุกข์ให้มึงตัว
เออ มันสอนอะไร
มันสิว่าขึ้นว่าเป็น
ไว้เบิกบาน
ค่ะ
เอิญพี่เอิญน้องเขาชมการแสดงกับในช่วงเวลานี้พาพี่พาน้องครับมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ
อีกสักครู่พ่อคะ
อีกสักครู่
นับตั้งแต่เวลาสองทุ่มไปจนถึงตีสามพุ่นแล้ว
ครับพนันได้ติ
โอ้แปะแจ้งผู้นี้พี่น้องผู้นี้ผู้ใด
อุบาท
ผู้ใดมากก่อนนี่ถือว่าคุ้มค่ากว่าหมู่
คุ้มค่ากว่าหมู่
เบิ่งจากวินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายผู้ใดมาซากะว่าเป็นอย่างฮอดเดิกอยู่มื้อนี้
ฮอดเด็กอยู่ครับ
ตีสามค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นเอิ่นกันโทรเอากันมามามาสถานที่ก็ดีเอ่อระบบเสียงก็โอเคแล้วมื้อนี้เออ
ค่ะ มื้อนี้ระบบเสียงเขาเต็มที่
ได้แปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบนี่ก็โอ้ย
มามันเป็นร้อยมันเป็นตี
เออ คันร้อยมันจะโอ้มันจะรบกวนเพิ่นโพด
โอ้
เออ
ขนาดเปลี่ยนสีนั่งซ้ำนี่
คุณอย่าลืมว่าเบสนี่ชอช้างมิวสิกนะ
ป้า
เออกลางแหลมเออกลางแหลมนี่อเวนเจอร์เออเพราะฉะนั้นเอาลอยว่าได้คันลอยสะเทือน
ตัวลอยที่ซ้ำไหน คันลอยสังกะสีอ้อมคางนี่ปิวเลยค่ะว่า
เอออ่ะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณแฟนๆครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับผมซื้อบัตรผ่านประตูเดินในกันได้เลยครับ
ค่ะ
ค่ะพี่น้องเบิ่งสถานการณ์
ออนไลน์อยู่ทางบ้านกันอยู่ประมาณแปดสิบแปดบาท
ค่ะ
ครับผมพี่น้องที่กำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้ครับแปดสิบแปดบาทเข้ากลุ่มปิดซื้อบัตรออนไลน์กลุ่มปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากพี่น้องไปนับบัตรที่หนึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่จะถึง
เพิ่นก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาทันได้ฮอดสองทุ่มค่ะพี่
เป็นยังล่ะพ่อ
ว้าย
น้อง
วงใหญ่เข้าบันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดฤดูกาล
ท่านได้เริ่มเตยขายบัตร เพิ่งจะมาเช็ค
หาไง
สาขาไฮเปิดฤดูกาลวันที่
เสียงเช็ค sound อ่ะ
ยี่สิบเอ็ด กันยายนตั้งแต่บ่ายสามไป
เออ
รถแห่สามคันเล่นก่อนคนละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงทัดกันไป
ไปกองอยุสนามกีฬากลางบ้านแพง
สาวน้อย เปิดวงสาว
แมน
อำเภอโกสุมพิสัย
น้อยเพชรบ้านแพงอย่าลืม
เออ
สารคามเฮา
เด้อค่ะพี่น้อง
ถูกต้อง
ค่ะ
กลางคืนมาบัดนี้หลังจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นไปจักระยะหนึ่ง
ค่ะ
ศิลปินรับเชิญมาแล้ว
ผู้ไหนอีกล่ะ
จากทีมโตเกียวมิวสิกศิลปินอีกรับเชิญอีกได้บัดที่นี่แมนมานิวัน
ผู้ใด จ้า
เพชรสหรัฐ
ค่ะ
มากมายหลากหลายศิลปิน
อันวันนี้วัดเป็นพวงหนึ่งวะ
บัวผู้นี่แม่ง
ตัวแท้มาเลย
ตัวแท้มาเลย
วันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องอย่าลืม
วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
นะคะพี่น้องที่เบื้องไหลยุคณะนี้พี่น้องที่อยู่ทางอีสานบ้านเฮาผู้ใดไกลไกลอำเภอโกสุมพิสัยอยู่ที่สนามกีฬาบ้านแพงของเรา
แมน ครับ แมนสู้มือนี่คันแม่นแม่นบ่ไก่กับบ่เป็นหยังครับแม่นบ่ไก่กับเข้ากลุ่มปิดออนไลน์ได้เลย
เอาแต่ไก่เพิ่นบ่หาแต่ซื้อกูไก่เพิ่นบ่เบิ่งกูปิดซุมื้อนี่
ครับ อ่า
ไก่เพิ่นเติมน้ำมันขี่รถฮอดหม่องเลย
หลายแห่งคือคนหักกันแหละเอ้าคัดสรรงานเพลงงานก่อนรับไปกับพี่กับน้องฝากมาที่บอย
ค่ะ จ้ะ
เจ้าผู้เสียงดีก็มู
เฮ้อ
อยากฟังข่อยลองขึ้น
เมื่อคืนเป็นสีตากฝนพี่น้องเอ้ยตื่นขึ้นมาขอยละเก็บข้อบ่เศร้า
เมื่อคืนในตากฝน
ตากฝนเป็นบ้าบักปอบนี่แห้งคักนี่
แต่
ได้กินยาสุดยังว่ามึงเลิกงานไปได้กินยาสุดได้เมื่อคืนเนี่ย
เอาถ่าพี่ตาน้องจะเข้าหนึ่งครับประมาณสามงานเพลงนะครับศิลปินนิวเจนเตรียมตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
สามงานเพลงอ่าเริ่มที่
เอาพี่ มือกวางเขา
บอยเบิกบาน
มือกวางเขานางแปนหลับไป
ฮะนะ
ไปเหี่ยวมาแล้วบ่
มาแล้ว
โอ้มาแล้ว
อ่าเอาบอกคนไปฉีร้องเพลงหยังมาเนี่ย
เอาลำเดินมาพี่
ฮะ
จวดมาเลย
ลำยังก่อน
ลำเดินแบบจวดจ้าด
เอายังยืนยืนลำอยู่นี่ว่าได้ติ
บ่บ่แมนซื้อมั่นซื้อมั่น
ว่า
ซื้อเอิญเขาเอิญว่าดนตรีจังหวะลำเดิน
อ๋อจังหวะลำเดิน
ค่ะ
สักไหล
อาจารย์ไปค่ะรอบนี้สามชาติค่ะมึงว่ายังล่ะว่าเราไม่มีสิทธิ์รักมาติดเพราะเรามาทีหลังเส้นทางฮักของเราจึงปิดทางหมดความหวังทุกทางที่ไฟปองจะเรียกร้องกับใครที่ได้เล่าในเมื่อเรารักคนมีเจ้าของมาพบกันเมื่อสั่งจะเรียกร้อง
เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
ได้แต่มองรูป